ปิดเฟ้นก่อน พี่ต้องดูถ้าเกิดเป็นห้องแคบ น้องเจมาสวัสดีครับ ถ้าเกิดเป็นห้องแคบพี่จะเล่นฟลอสถ้าเกิดเป็นห้องกว้างอย่างเงี้ย นี่คือห้องอาหารเป็นห้องกว้างแน่ๆเลย พี่ว่าพี่จะเล่นโรมมิ่งว่ะมีคนเล่นโรมมิ่งไปแล้วหนึ่งตัวเนี่ย มีตัวแคมป์สองตัว ไม่ฟลอสก็ คาเวล่า มีโฟนโรมมิ่งสองตัวแล้วนะมาตินเล่นเยเกอร์นะ โอเคพักคอมก่อนใช่ไหม ถึงประมาณ3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งประมาณนั้นประมาณ3 ทุ่มหรือ3 ทุ่มครึ่งเนี่ยนะครับ อีกประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งเนี่ย
We need to protect the biohazard container. Secure the room.
กันตรงไหนได้บ้าง เนี่ย
OpFor located the biohazard container.
อย่าบัง
Changing mags!
10 seconds. 5 seconds. OpFor drone has located the biohazard container.
Wall reinforced! Deploying mobile cover. Laying out the welcome mat. Door secured! Setting the welcome mat. Ready for company.
ระวังข้างบน
Swapping mags!
ได้
Reload!
เฮ้ยค้างค้างค้างอีกแล้ว
One Op 4 remaining.
ไงว่าต้อง
One friendly remaining.
เรียบร้อย
Op 4 eliminated. Mission successful.
ตอนแรกอะเราทำลายโดรนเขาไม่ได้เลยโดรนเขามีเพียบเลย ต้องทำลายโดรนเขาหน่อยนะ เจอโดรนเรายิงโดรนไม่ค่อยโดน <laughs> ยิงเขาไม่ค่อยโดน อันนี้โอ้ยห้องล่างนี่ว่า เฮ้ยมาตินมั่งที่หนึ่งว่ะ
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
Wall secured!
Op 4 drone located the biohazard container. 10 seconds. 5 seconds and counting.
Deploying welcome mat.
Op 4 drone has located the biohazard container.
Setting up. We're ready for company.
สวย มาร์ติน เฉยโดนปะวะโดน
Loading new magazine!
They've ceased attempting to secure the container. Stop the hostiles from securing the biohazard container. 1 Op 4 remaining. Protect the biohazard container.
บนหัวแล้วนี่แหละ จะมาไหมล่ะ บนหัว เรียบร้อย
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
โอเคนำไปแล้ว 2-0 เฮ้ยมาตินแม่งขึ้นที่1ว่ะ มาตินแม่งเอาจริงว่ะ เฮ้ยมาตินจะได้ MVP แล้วนะมาตินเอาให้ดีนะรอบนี้ถ้าชนะได้ก็ MVP เลยนะ มา
You need to locate the biohazard container.
ข้างบนเว้ย
Good work. The biohazard container has been located.
เจอแล้วที่เดิม เลย
10 seconds to go. 5 seconds. Biohazard container located. Proceed to its location.
Drone activated.
อุ้ย ล้มจนได้ บุกไวไปหน่อยเข้าไวไปหน่อย สวัสดีครับน้องไม้เล่นด้วยใช่ไหมมา ไม่มีกล้องแล้ว ไม่เหลือกล้องแล้ว นี่ตัว ระวังยิงโดนกันเองนะ โอเค3 ต่อ 4ออกข้างล่างด้วย ไม่มีกล้องเหลือแล้ววะ มีตรงนี้วะ
Setting up my replicator.
สวย นี่ให้มาติน MVP แน่ๆอ้าว
Secure the room.
ได้ไหมเนี่ย
Protect the biocontainer.
2 ตัว 2 ตัวเอาให้ได้ อู้มาตินล่วงไปแล้ว โอ้ยเพื่อนโดนโอ้ยมิล่าอยู่ข้างใน
Hostile activity. Neutralize the threat.
โอ้ ยเรียบร้อย
Friendly, last operator standing.
โอ้โหโดนเข้าไปเขายิงใส่หมดเลย
Op 4 eliminated all friendlies.
โอ้ยไม่งั้นมาตินได้ MVP ไปแล้วเนี่ย add ชื่อยังไงเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ add ไปก็ได้เดี๋ยวน้องไม้ทิ้งชื่อไปก็ได้เดี๋ยวพี่ add น้องไม้ โอเค add point แล้วนะ
Find the biohazard container location.
แต่ห้องเมื่อกี้มันกันได้ดีนะกันได้บุกเข้ายาก ห้องเดิมปะเนี่ย คราวที่ข้างบนว่ะ
Good work. The biohazard container has been located.
โอเค
10 seconds to insertion. 5 seconds to insertion. Proceed to the biohazard container and secure it.
โอเค ข้างล่างมีไอ้นี่ ไอ้เพา ชั้นล่าง มันเราจะไม่ไปชั้นล่าง เราจะไปชั้นบน
I have you covered. Stay close.
เรียบร้อยดีครับ อยู่ดีไม่ว่าดีโผล่หัวมาให้ยิงทั้งนั้น
Let's proceed slowly.
Incoming adrenaline boost. Drone ready.
Op 4 last stop standing.
กูดักรอตรงนี้แหละ
Secure the biohazard container.
เรียบร้อยดีครับ
Op 4 eliminated.
เฮ้ย มาตินได้ MVP เว้ยปรบมือ นี่พี่เป็นคนลาสให้นะ ไอ้นี่มันแอบยิงอยู่ตั้งนานแล้วหมั่นไส้ไม่ยิงอะดักยิงแม่งเลย เฮ้ย มาติน MVP เว้ย เฮ้ย พี่ไปโหลดลาสให้เลย ยิงกำแพงก็แตก ถ้าเป็นกำแพงบางๆอะนะน้องไม้ถ้าเป็นพวกฝ้า พวกกำแพงที่เป็นฝ้าจะแตก คือไม่ต้องยิงก็ได้แค่ทุบก็แตกแล้ว ทุบมันจะแตกเป็นรูๆเล็กๆอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเรามั่นใจว่ามีคนอยู่แถวๆนั้นลองยิงกราดไปเลยเผื่อโดน เพราะเกมนี้มันถ้าโดน headshot ก็นัดเดียวตาย ไม่ว่าจะปืนจะแรงแค่ไหนก็แล้วแต่ ฆ่า5ตาย0เอ้ยฆ่า5 assist 0ตายไป1มาจินฆ่าไป7 assist 1ตายไป2นะ โอเคไป ออกไป add น้องไม้กัน